สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกเก่งแก่ ไอ้เก่งแก่งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง
ได้อยู่
นอเสาหัว
ต้องเอาแบบ ธรรมดาบ่เอานักร้องมาแข่งนะคะเพราะว่าเติม
เอาอันนี้ลองสดๆด้วยค่ะเด้อ บ่มีจอเบิ่ง เอาไตเติ้ล มือนี้ลงมาอธิษฐานมือนี้ลงมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่ไรก็ตามแต่เข้ามาที่แม่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะผู้นาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจนเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายเอาให้พอโดนตา ขอว่าท่านเทวดาพวกเราขอว่าท่านเทวดาพวกเราลูกมาขอพวกเจ้าให้ว่า เอาแอคโคลงจังหน่อย เหี่ยวแห้งเลยจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งเลยจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าพาช่วยลูกมาอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ขอว่าท่านเทวดาพวกเราขอว่าท่านเทวดาพวกเราลูกมาขอพวกเจ้าให้นำคุ้มรักษาใส่ลงฟ้าก็สอน อดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่ได้ทุกข์หัวนอนขอวันท่านเทวาพวกเรา เอา เป็นยังคือว่าผิดว่า ค่ะมีข้าวดนตรีให้ด้วยค่ะเด้อ แล้วก็มีเนื้อร้องให้พร้อม เมื่อนั้นมีเนื้อร้องให้พร้อมเด้อแต่ว่าสิอ่านออกว่า ขอวันท่านเทวดาพวกเราขอวันท่านเทวดาพวกเราลูกมาขอพวกเจ้าให้นำคุ้มรักษาใส่ลูกฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้ เหี่ยวแห้งเลยจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งเลยจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีเพราะบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยเทวะทุกเราขอวันไทยเทวะทุกเราลูกมาขอพระเจ้ามา
จะได้ตัวดี ถ้าประทีปเขาจะได้ตัวดีขอบารมีปู่ช่วยนำทางมีบ้านมีรถมีลา มีราคามีบ้านหลังใหญ่ บ้านน้อยบ้านใหญ่เขาก็ไป หลังน้อยหลังใหญ่เขาก็ไปขอบารมี
ไอ้ต่อยเสียเสีย ค่ะ เพลงว่าปูขอหวยนะคะ เอาสอบไปสอบไปเด้อ ใช่ต่อยอะไรต่อยแล้วกันหล่อน เอาสอบไปบางเที่ยวบางที่รางวัลที่หนึ่งอาจจะ5,000 บาท ถ้าผู้ใดลองจบเด้อถ้าผู้ใดลองจบค่ะขอบคุณหลายๆค่ะถ้าลองบ่จบอาจจะได้ลูกอมก่อนหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนเกินหัวใจ
เอาเจ้าก็มีแต่ว่างเปล่า คน
เมื่อยามคิดผิดไม่มีสิทธิ์จะได
ค่ะม่วนไปนำกันเนาะค่ะเนาะแม่ครูก็พาลูกศิษย์ลูกหาซ้อมรำเนาะค่ะเนาะค่ะ
้ครอบครอง รู้ว่าเขามีเจ้าของแต่ต้องเผลอกายและใจ รู้ว่าเป็นโทษไม่มีสิทธิ์โกรธให้ใคร มันอยู่ที่ใจ ของเราคนเขาประนาม
ไม่ฝน
เหมือนเป็นคนบ้า
มันสูงง่ายๆหนึ่งเดือนเมื่อนั้นมันไม่ได้ค่อยซูมมาได้นะเห็นบ่
แต่ก็ ยอมถอนตัว
นั่น ซูมบ่ได้
รักคนที่มีครอบครัวลูกสองน้องอับอายผัวเอ้ยผัวเพิ่นเขามีส่วนเกินหัวใจ
ก็บ่รู้คือกัน ก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอิหยัง
เจ็บอยู่ข้างในหัวใจที่มันระกำ เจ็บนี้เสียใจ
ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะค่ะ
แต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ
กับ
หัว
เวลาก็พอสมควรเนาะค่ะเนาะแต่อากาศมันก็หนาวอยู่ค่ะแม่ครู่ก็เลยพาลูกศิษย์ลูกหาดัง
เขามีเจ้าของ เราต้องหลงผิด
ไฟซ้อมล่ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
มีสิทธิ์แก้ตัวสำรอง ผัวเพิ่นลูกสอง
ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เป็นหมู่กันค่ะ
เราต้องเก็บตัวทำใจ ถึงบาปแค่ไหน
มาร่วมงานกันเด้อค่ะเด้อ มวนไปนำกันค่ะเฮาใคร
เขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเก
ค่ะลูกหลานปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะม่วนไปน้ำกันค่ะ
ิ น
เจ้า
สิ่งที่เขา
หลายคู่เขาก็ได้สนุก
ให้ ได้รับและได้
ค่ะ
ไม่ได้คิดเนาะค่ะเนาะ
เผชิ ญ
ค่ะ
ส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัว
เจวันบ่พอสิมีแนวทางให้ FC จักน้อยเด้อบ่ค่ะ
แม่ครูที่กับขาวปล่อยออกเนาะค่ะเนาะ
ส่วนเกินหัวใจนะคะ
ค่ะ
อะไร
บทเพลงเพลงนี้มีชื่อว่าส่วนเกินหัวใจ
เจวันบ่มี แนวทางให้ FC จักน้อยบ่ค่ะก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ
แนวทาง
ค่ะ
ก็คือปูว่าล่ะค่ะ
ค่ะ
วันที่15แล้วค่ะเนาะ
ค่ะ
15แน่นอนล่ะค่ะ
ค่ะค่ะ15แน่นอนเนาะค่ะนะเป็นจังไดปู่ก็บ่บอกค่ะบอกมือเดียวค่ะ
ค่ะ แม่ค่ะ 15แล้วว่าเป็น19หรอกค่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้ค่ะ จำดีๆนะคะบ่แม่น 19ค่ะ
เก็บหนี้ที่จำ
ค่ะปริศนาเนาะค่ะเนาะค่ะ
บักข้าวบักข้าวปูก็บอกว่าเอา99ค่ะ
บ่ได้
ค่ะ
เป็นบาปทางใจ
อย่าลืมนะคะ 99ค่ะ
ผู้ว่า
ค่ะ
รถเสียเอก 90 ค่ะ
เขามีเจ้าของ
ค่ะ ค่ะยังไงก็พ่อหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะขอพ่อ FC นอนรับค่ะ
เราต้องหลงผิด มีสิทธิ์แก้ตัวซ้ำรองผัวเพิ่นลูกสองเราต้องเก็บตัวทำใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่น เขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ ได้รับและได้เผชิญ ส่วนที่บังเอิญ
ไปมัก 15 19
คือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น
99 98 9นะคะอย่าลืมว่าเลข
อ้าวผ่านไปนะคะส่วนเกินหัวใจ เอา stop เพลงให้เลย stop เพลงให้เลย ยิ้มรวยๆไปไหน
ค่ะแต่วันที่15ปูมีแนวทาง
มองได้เลย
ปูบอกว่าให้เอเอารถไปเก็บวันที่15แล้วค่ะเนาะ วันที่15อาสีแดงสีแดงเพิ่มนะคะเนาะ เดี๋ยวว่าเป็นฟังค่ะเดี๋ยวว่าเป็น
เออนั่นล่ะ ลองไม่ดอกก็ได้ นั่นล่ะไอ้เสียงต่อยสิประกวดไอ้เสียงยิ้มก็สิประกวดเมื่อวันที่9นี่เตรียมตัวเรื่องผู้ชายผู้หญิงร้องในเมื่อสุโขสุคน ท่านร้องใส่ดนตรีบ่ได้ร้องในดอกก็ได้ ร้องในดอกคุณจักบ่ว่าจังได ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สุนพอได้อยู่
เสร็จเรา
ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้
เสียงสดสดสดมากเลย
เบิ่งแน่
นี่คือเสียงสดๆของแม่ครู่เนาะค่ะเนาะค่ะ
สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้งอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
เรารู้แล้วเรากิน
อันนี้อย่าให้พิงเสาหัวเด้ออันนี้รับไม่ดอกเอิ้น เขาก็สิว่า มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแม่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายืนแม่ลูกไม่เหลืออะไร
ฮะ
เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี
ค่ะหางเคียงก็อดบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเสียงแม่ครู่ม่วนค่ะ
มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายนาวีให้พ่อดลบันดาล จังสี่ล่ะเสียต่อยว่าได้บ่
ค่ะ
อ้าวเพลงในดอกเขาเอิ้นว่าร้องในดอกว่าต้องใส่ดนตรี
ค่ะ
ท่านผู้ใดว่าถนัดดนตรีร้องในดอกก็ได้นะคะ เอาซ้อมไว้ซ้อมไว้มือแรกอย่านอนเด้อมือแรก เอามีรางวัลมีรางวัลรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งพร้อมกับรางวัลที่สองนะคะ รองชนะเลิศ รางวัลที่สามที่สี่ที่ห้ามีหลายรางวัล ถ้ามีหลายคนนะคะถ้ามีหลายคนเป็นกลุ่มเอากลุ่มละ5 คนตัดสิน <laughs> มีทุกรางวัลเลยค่ะใจดีๆไว้ สอบไปเด้อผู้ละคนอาจสิเสียงดีก็ไม่คู่ก็เป็นไปได้แมันว่า
ค่ะ
<laughs> ค่ะขอฝากไว้นอนหลับฝันดีเรื่องมื้อนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ค่ะ